สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับการประเมินจากท่านในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันทิติมาทิพวน เจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยทีมงานประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตนำท่านเข้าสู่การประเมินค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 10 ถนนหนองจิก ตำบลสะบารัง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ทำการสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2497 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนการช่างสตรี จากนั้นในปีพุทธศักราช 2516 เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอาชีวศึกษาปัตตานี และในปีพุทธศักราช 2525 ยกฐานะเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี จนถึงปัจจุบันค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ตามวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โดยทีมบริหารงานที่เข้มแข็ง นำโดย นายวิทยาตันยืนยง ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี นางศศิธรอ่อนโพเตีย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวปาริชาติธีรเศรษฐกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางประกายแก้วสุภอักษร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และนายโกวิทนวลศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยมีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 117 คน จัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข มีผลการดำเนินงานการจัดการศึกษา ได้มาตรฐานดีเด่น ตามเกณฑ์การประเมินทั้ง 6 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีดำเนินกิจกรรมทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน ที่บ้านและในชุมชน โดยครูผู้สอนมีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะที่พึงประสงค์ในทุกหน่วยการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนนักศึกษามีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมดีเป็นกิจนิสัย ตามแนวทางการจัดกิจกรรม ขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ให้กับนักเรียนนักศึกษา มีความเป็นประชาธิปไตย รู้จักการทำงานเป็นทีม ผ่านกิจกรรมในโครงการต่างๆ อาทิ โครงการเสริมสร้างภาวะผู้นำ โครงการในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ธรรมาภิบาล และประชาธิปไตยในสถานศึกษา โครงการแข่งขันกีฬาสีภายใน ชมพูพันทิพย์เกม ครั้งที่ 39 กิจกรรม To be Number One Teen Dancing ตามโครงการอาชีวะต้านภัยยาเสพติด และโครงการสถานศึกษาคุณธรรม นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความสามารถ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็น วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ ทางวิชาการและวิชาชีพ ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษา มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม ตามเป้าหมายของวิทยาลัยกำหนดให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2.00 ขึ้นไป และมีผลงานการประกวดแข่งขันทักษะ ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ มากมาย จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา มีทักษะการสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ รวมทั้งทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาโครงงาน โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการวิจัย แบบโครงงานเป็นฐาน ดำเนินการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ตลอดจนการดำเนินกิจกรรม โครงการต่างๆ หลักสูตรภายในเวลาที่กำหนด ทำให้วิทยาลัยมีผู้สำเร็จการศึกษา ตามเกณฑ์ที่สภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 3 กำหนด 3 ปีต่อเนื่อง ทั้งปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี จัดการเรียนการสอนตามโครงสร้างหลักสูตร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช 9 สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 11 สาขาวิชา และระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในวิชาชีพ การเรียนรู้ในชั้นเรียน การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้จากการปฏิบัติ และฝึกทักษะทั้งในและนอกชั้นเรียน และฝึกปฏิบัติวิชาชีพจริงในสถานประกอบการ ครูผู้สอนมีการใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ สื่อ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย
มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับผู้เรียน มีห้องสมุดสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งสืบค้นข้อมูล โดยจัดบริการคอมพิวเตอร์สำหรับการสืบค้นข้อมูล จัดบริการวารสาร และสื่อการเรียนการสอนไว้อย่างเพียงพอ นอกจากนี้ วิทยาลัยมีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากร และนักเรียนนักศึกษา ให้ทำวิจัยเพื่อพัฒนาความรู้ใหม่ ในรูปแบบต่างๆที่ชัดเจน มีแผนงาน หรือโครงการในการค้นคว้า และส่งเสริมการวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา ผลงานวิจัยหรือการพัฒนาเทคโนโลยีมีคุณภาพ เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของสถานศึกษา และมีการนำผลการวิจัย หรือการพัฒนาเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และคุ้มค่า สนับสนุนส่งเสริมให้ครู และนักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมพัฒนางานวิจัยกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ จัดเวทีให้ครู และนักเรียนนักศึกษา ได้เผยแพร่ผลงานวิจัยในวิทยาลัย และนอกวิทยาลัย สนับสนุน ส่งเสริมงบประมาณจัดทำสิ่งประดิษฐ์ สนับสนุนส่งเสริมครู และนักเรียนนักศึกษา ส่งผลงานเข้าประกวดระดับวิทยาลัย ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ระดับอาชีวศึกษาภาค และระดับชาติ ด้านที่ 3 การบริหารการจัดการ การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุม และเป็นปัจจุบัน 9 ประเภทหลัก คือ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา ข้อมูลนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลตลาดแรงงาน ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลงบประมาณและการเงิน ข้อมูลหลักสูตร ข้อมูลครุภัณฑ์ ข้อมูลอาคารสถานที่ และข้อมูลพื้นฐานจังหวัดปัตตานี นอกจากข้อมูลพื้นฐาน 9 ประเภทแล้ว วิทยาลัยยังมีข้อมูลกำลังคนอาชีวศึกษา Vocational Cooperation มีการใช้ข้อมูลและสารสนเทศเป็นฐานข้อมูล เพื่อการตัดสินใจในการบริหารจัดการ และในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน และให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า มีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศเป็นระบบ ทันสมัย และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบายการจัดการศึกษา มีการจัดสรรงบประมาณที่สอดคล้องกับพันธกิจและเป้าหมาย โดยมีนโยบายจัดการศึกษาตามเป้าประสงค์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ และปรัชญาของวิทยาลัย โดยคำนึงถึงศักยภาพของสถานศึกษา ครอบคลุมการดำเนินตามโครงการ หรือกิจกรรมฝ่ายต่างๆ ทั้ง 4 ฝ่าย มีการติดตามการดำเนินงานกิจกรรม ประเมินผลการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงาน ตามกระบวนการ PDCA ปรับปรุง และพัฒนาให้มีระดับคุณภาพที่สูงขึ้น ส่งผลให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี และผ่านการรับรองมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ผลการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน
ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี บริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายการจัดการศึกษา เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของชุมชน สถานประกอบการ และสถาบันการศึกษา ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สถานศึกษาและชุมชน มีโครงการหรือกิจกรรม เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม ได้แก่ กิจกรรมแห่เทียนวันเข้าพรรษา โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการคนพันอา อาสาทำความดี โครงการ Fix It Center ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการพัฒนาด้านความรู้ ด้านทักษะวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับการประกอบอาชีพจริง ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร คุณลักษณะของผู้บริหาร ผู้บริหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีวิสัยทัศน์ในการจัดการศึกษา และมีความเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็ง วิทยาลัยมีจุดยืนในการพัฒนาที่ชัดเจน กำหนดร่วมกันในการพัฒนานักเรียนนักศึกษา ให้มีผลการเรียนทุกรายวิชา เฉลี่ยสะสมตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไปทุกภาคเรียน และพัฒนาพฤติกรรมผู้เรียน ให้เป็นผู้มีค่านิยม 12 ประการ มีจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมพัฒนาครู ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดทำแผนการสอนแบบบูรณาการ ผลิตสื่อและใช้สื่อที่ทันสมัย การวัดผลประเมินผลชิ้นงานตามสภาพจริง และการพัฒนาบุคลากร จัดระบบการนิเทศ ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน เสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เสริมสร้างขวัญกำลังใจ แก่บุคลากรทุกฝ่าย ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา ผลงานทางวิชาการและผลงานวิจัยครู และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี มีผลงานจากการทำโครงการสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมต่างๆ บทความทางวิชาการ หรือผลงานจากการวิจัยเชิงประยุกต์ การวิจัยเชิงปฏิบัติการของครู และนักเรียนนักศึกษา โดยนำผลงานไปใช้ในชุมชน ในสถานประกอบการ จัดให้มีการเผยแพร่ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ผลงานวิจัยของวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี ได้แก่ ผลิตภัณฑ์อากอกกึ่งสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดไซรัป ผลิตภัณฑ์ละแซกึ่งสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์น้ำพริกแห้งปรุงสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์ตราครัวอาชีวะ ทั้งนี้ได้นำผลงานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ ด้านผลิตภัณฑ์อาหาร สิ่งประดิษฐ์ด้านหัตถศิลป์ สิ่งประดิษฐ์ด้านการแพทย์ ด้านการป้องกันโรคติดต่อ
สิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขัน ได้รับรางวัลระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติอย่างต่อเนื่อง และนำผลงานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ไปขยายผลสู่ชุมชน โดยมุ่งเน้นผลงานที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ในภาคอุตสาหกรรม กลุ่มอาชีพ ชุมชน หรือนำไปใช้ในการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ได้อย่างเป็นรูปธรรม สร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษา และวิทยาลัยมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ และเป็นการประชาสัมพันธ์วิทยาลัยได้เป็นอย่างดี
จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย อาทิ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน 3 ครั้งภายใน 10 ปี นักศึกษารางวัลพระราชทาน สถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 องค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับเหรียญทอง ระดับภาค ภาคใต้ สถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 สมาชิกดีเด่น โครงการภายใต้การนิเทศ ระดับภาค ภาคใต้ รางวัลสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาตามเกณฑ์ที่สภาสถาบันกำหนด สถานศึกษาต้นแบบการพัฒนาชุดการเรียนการสอนออนไลน์ Online Course ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน รางวัลการประกวดผลงานวิจัย นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี เป็นสถานศึกษาที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. โดยรับการประเมินรอบที่ 4 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ผลการประเมินภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน และได้ผ่านการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 รอบปีการศึกษา 2563 ระดับ 3 ดาว คะแนนรวม 342 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 97.71 และนี่เป็นเพียงรางวัลของความสำเร็จบางส่วนเท่านั้นค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สถานศึกษาคุณภาพ เรียนอย่างมีความสุข จบอย่างมืออาชีพ PNVC Excellent Vocational Education of South ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ กระผมในนามของ สภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 3 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ในนามของสถาบันนะครับ ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า วิทยาลัยอาชีวศึกษา ปัตตานีเนี่ย เป็นวิทยาลัย1ใน 9 แห่ง ของสถาบันนะครับ เป็นที่สั่งสม องค์ความรู้ในสาขาวิชาที่เปิดสอนมา แล้วก็ได้ผลิต นักศึกษา เพื่อ ออกไปรับใช้สังคม หรือไปตอบสนองตลาดแรงงานในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ถ้าเราดูในแง่ของคุณภาพ ของผู้เรียน จะเห็นว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีเนี่ย มี best practice ที่เป็น สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับ วิทยาลัยให้กับสถาบันเนี่ย โรตีกรอบในนามของวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี ผมว่ามันเป็นกระบวนการสั่งสมองค์ความรู้ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ ได้สั่งสมมายาวนานและพัฒนาไปจนสามารถตอบสนองตลาดอาหารของคนในพื้นที่และ ต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดีนะครับได้สร้างรายได้ ให้กับวิทยาลัยให้กับ กลุ่มนี้มากมายนะครับ และประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาอย่างดียิ่ง จนได้รับโล่ ยกย่อง จากสภาเนี่ยทุกปีนะครับ ติดต่อเนื่องกันมาถึง 5 ปีนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มโครงการนี้มาครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านประธานและกรรมการที่ ได้ให้เกียรติเสียสละเวลามาประเมิน ผมเอง เป็นผู้อำนวยการสถาบันมาปีกว่า แล้วก็เป็นกรรมการสภามา สองสมัยพร้อมรักษาการนะครับ รู้สึกภาคภูมิใจ แทน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สังคมชุมชนของจังหวัดปัตตานีที่มี สถานศึกษาอย่างวิทยาลัย อาชีวศึกษาปัตตานีอยู่ในพื้นที่ ผมกราบเรียนท่านประธานว่าการบริหารจัดการ ของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีเนี่ยเป็นการบริหารจัดการที่ตกผลึก ตอบสนองความต้องการของ ชุมชนสังคม ใน มิติของความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าประเด็นร้อนๆนี่ก็คิดว่าเป็นการ แย่งชิง พื้นที่แย่งชิงเวลาแย่งชิงคน ตามมิติของความมั่นคงที่ทางรัฐบาล ได้มอบหมายให้ทุกส่วนราชการที่มาปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่ง ทาง วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีนี่ได้ปฏิบัติได้บริหารจัดการได้อย่างสมบูรณ์เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเรื่องของการ <coughs> กำหนด หรือวางแผนการจัดการเรียนการสอนเนี่ย แสดงให้เห็นว่าหลักสูตรระดับของการจัดการเรียนการสอนของอาชีวศึกษาปัตตานีเนี่ย ครอบคลุมทุกมิติทุกกลุ่มคน โดยจัดการศึกษาเนี่ยทุกระดับตั้งแต่ระดับรากหญ้า การฝึกอาชีพระยะสั้นให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้าน คหกรรมเรื่องอาหารเย็บ ปักถักร้อย หรือสูงขึ้นมาในเรื่องของ การบริการนะครับเรื่องโรงแรมเรื่อง การท่องเที่ยวเรื่อง ผลผลิตเชิงวัฒนธรรม ของพื้นที่ อย่างที่ท่าน นายกได้กล่าวเช่นโรตีกรอบหรืออะไรต่างๆนะครับ โดยการจัดการเรียนการสอนในระดับระยะสั้นดูแลพี่น้องประชาชนระดับรากหญ้า ระดับปวช ระดับปวส และสามารถพัฒนาความพร้อม จัดการศึกษาในระดับปริญญาสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการได้นะครับนี่เป็นการตอบสนอง กำลังคน ของภาครัฐด้านอาชีวศึกษาอย่างแท้จริงนะครับโดยมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องตามความต้องการของ พื้นที่ของประเทศชาติ ยกระดับประเทศไปสู่ มาตรฐานของการแข่งขันได้อย่างดียิ่ง ตลอดถึงการบริหารจัดการด้านอาชีวะในเรื่องของอาคารสถานที่ ในเรื่องความพร้อมพื้นฐานต่างๆเนี่ย มีความพร้อมมากจนเป็น ที่ ยอมรับ ของ ชุมชนของจังหวัดนะครับและของประเทศชาติ ท่านกรรมการจะได้เห็น โล่รางวัลที่ปรากฏอยู่ เป็นสักขีพยานเชิงประจักษ์สิ่งเหล่านี้เป็นการจัดการอาชีวศึกษาที่ได้มาตรฐาน ตาม กรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาในทุกระดับเลยนะครับเพราะการตอบสนองสิ่งนี้จะเห็นได้จากค่านิยม ของสังคมชุมชนและผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในส่วนของคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ของนักเรียน อันนี้ก็ผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับ เด็กจบ นักศึกษาที่จบ ได้ทำงานทั้งรัฐเอกชน และที่สำคัญที่ภาคภูมิใจคือออกไปประกอบอาชีพอิสระนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่ ดูแลชุมชนท้องที่ ได้เป็นอย่างดี สำหรับนักศึกษาเองเนี่ยทางอาชีวศึกษาปัตตานีเนี่ย นอกจากจะบ่มเพาะ ให้เด็กเนี่ยมีความรู้ด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ เก่งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยยังฝึกจิตอาสาให้กับเด็กไม่ว่าโครงการ Fix It Center โครงการ บริการต่างๆในชุมชนพื้นที่ ทั้งในตัวเมืองและในชนบทนะครับไปตั้งกลุ่มอาชีพให้กับสถาบันศึกษาปอเนาะ ไปตั้งกลุ่มอาชีพให้กับโรงเรียนเอกชนศาสนาอิสลามซึ่ง เขา เรียนทั้ง มัธยม สามัญศาสนาทางวิทยาลัยอาชีวะก็ไปใส่ อาชีพ เพื่อให้เขาได้มีทัศนคติที่ดีมาเรียนสายอาชีพต่อเนื่องไปปวช ปวส และปตรีนะครับนอกจากนั้นยังไปดูแลกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มที่ขาดเสาหลักกลุ่มแม่ไม้หรือกลุ่ม เยาวชนความมั่นคงเยาวชนสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วิจิตาเวชสิทธิ์นะคะผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทสงขลานะคะ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของนักศึกษา ทวิภาคีนะคะที่ได้ส่งเข้ามาฝึก ประสบการณ์อาชีพที่โรงแรมนะคะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า นักศึกษาที่ส่งเข้ามาส่วนมากจะเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีว ศึกษาปัตตานีนะคะ ซึ่งก็มี น้องๆนะคะที่ เข้ามาฝึกงานหลายรุ่นแล้วนะคะที่ทางเราได้รับน้องๆไว้นะคะ ทุกรุ่นค่อนข้างที่จะ perfect นะไม่เคยมีปัญหานะคะ สามารถอยู่รวมกันได้นะคะ แล้วก็มีความสามารถมากค่ะ เช่นนักศึกษาทุกรุ่นที่จบไปเนี่ยที่เราจะรู้ว่าเด็กมีความสามารถหรือไม่ก็โดยการที่เราจะให้ test นะคะให้สอบก่อนที่จะมีการจบการฝึกงานนะคะ โดยให้คิดเองทำเองสร้างสรรค์เมนูเองนะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจของสถานประกอบการนะคะ ก็อยากจะขอให้ทางวิทยาลัยนะคะ ฝึกประสบการณ์อาชีพของน้องๆนะคะทางด้านภาคทฤษฎี แล้วก็ส่งปฏิบัติมาที่โรงแรมอีกอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ทางหาดแก้วรีสอร์ทสงขลายินดีต้อนรับนักศึกษาจากอาชีวะปัตตานีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชนะชยาบอวินค่ะ หรือเรียกว่านิดหน่อยก็ได้นะคะ ดิฉันเป็นศิษย์เก่าของอาชีวศึกษาปัตตานี และตอนนี้ทำงานอยู่ที่หม่อมตรีวิลล่ารอเยลนะคะ ในตำแหน่ง Guest Relation Manager ดิฉันได้ฝึก รุ่นน้องแล้วก็มีความภาคภูมิใจ นะคะในตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่าน้องเก่งมากนะคะที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะเพราะว่า ทุกคนมีความมุ่งมั่นมานะ อดทนขยัน ไม่เกี่ยงงานสู้งานนะคะเด็กของเราสู้งานมากเมื่อเทียบกับสถาบันอื่นเนี่ยของเราอะทำงานได้ดีกว่านะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราฝึก เราได้เจอ การปฏิบัติจริงมาเยอะนะคะรุ่นที่ประทับใจนะคะก็คือรุ่นของอามิเนาะกับรัติการ ในปี 62 เขาเก่งนะคะก็คือเขาสามารถเรียนรู้ได้ไว ทำงานได้ดี เป็นที่รักของพนักงานทุกคนนะคะปฏิบัติตัวดี มีสัมมาคารวะนะคะ เป็นเด็กน่ารักค่ะ แล้วก็ น้องสามารถเรียนรู้ พี่ที่พี่เขาสอนได้ดีมากก็คือเป็นตัวแทนของพนักงานได้เลยเวลาจัดสเกจวลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ แบ่งกันระหว่างสองคนก็คือรอบเช้ารอบบ่ายนะคะคือคนใดคนหนึ่งไม่อยู่รอบเดียวกันเพราะว่าสองคนนี้จะเป็น leader ของเด็ก นักศึกษาฝึกงานทั่วไปนะคะ สามารถนำเด็กฝึกงานได้แล้วก็สามารถยืนแทนพนักงานประจำได้เลยนะคะ ทางดิฉันแล้วก็ทีมงานยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับที่จะได้รับ นักศึกษาที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะมาร่วมทำงานแล้วก็มาร่วมฝึกไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนุริซานลาลาค่ะ ผู้จัดการร้านโรตีกรอบตราครัวอาชีวะค่ะ โรตีกรอบตราครัวอาชีวะ เริ่มจากการเรียนการสอนในห้องเรียน สู่การสร้างธุรกิจนำผลิตภัณฑ์ผ่านการพัฒนากระบวนการการผลิต และยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ เข้าสู่การสร้างงานสร้างอาชีพภายใต้แบรนด์ตราครัวอาชีวะค่ะ มีการรวมตัวผู้ผลิตในการสร้างงานสร้างอาชีพจากศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน คนในชุมชน พร้อมผลิตภัณฑ์มาตรฐานอาหาร เครื่องหมายคัดสรรผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาวนะคะ มาตรฐานอย.มผช สินค้าปลอดภัย และเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ ที่นี่นะคะยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางวิชาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา ประชาชนและหน่วยงานอื่นที่สนใจมาศึกษาดูงานได้อีกด้วยนะคะ และยังส่งเสริมต่อยอดการสร้างงานให้บุคคลอื่นที่สนใจในรูปแบบระบบแฟรนไชส์ค่ะ ที่นี่นะคะหน้าร้านจะอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถมาเลือกซื้อของในร้านได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ และทั้งนี้เราก็ยังมีขายออนไลน์ สามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ